94 ก็จัง
อืม
ค่ะ
มามีอยู่
อืม
ครับ
โตมาคักมัน14
ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับ เมื่อนี้ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับเนาะคุณพ่อสมหมายหวยสูตรครับ FC ครับ หลังจากเพิ่นนั่นไปเพิ่นกับบ่เฮ็ดมาโดนเติบแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดใหม่อีกเข้ามา3-4งวดแล้วว่าซั่นครับ FC ครับ อันนี้คือเป็นสูตร เด่นของคุณพ่อนะครับเด้อเพิ่นสิเฮ็ดสูตรให้เบิ่งว่าเป็นตัวใดนะครับเนาะ FC งวดที่แล้วเพิ่นว่าเฮ็ดแล้วไปหาซื้อก็บ่ได้ครับเสียดายว่าซั่นครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ FC ครับบัดนี้สูตรนี้คือคุณพ่อเพิ่นเอิ้นว่าสูตรปลดหนี้นะครับเด้อสูตรปลดหนี้เฮาบ่ได้ยินแต่โดนแล้วเนาะครับเนาะ คือว่าเฮ็ดไปอันหา ให้เพิ่นเฮ็ดไปแตะโดนแล้วนะครับ FC ก็ห่างหายไปนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ FC ไปฟังปากจากปากคุณพ่อว่าเพิ่นสิว่าจังใดสูตรเพิ่นเฮ็ดมาจังใดเนาะครับเนาะ FC ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับ
ครับ
โอ้บ่ได้มาโดนแม่พ่ออยู่ดีสำบาย
ครับ
โอ้ยเบิ่งอยู่ในคลิปอยู่
บ่
โอ้
เห็นอยู่นี่
อืม
แสดงว่าติดตามอยู่
มื้อเช้าคือจังไดจังไดโทรหามื้อเช้านี่
ติดตามตลอด
ยาย
เราคือฮอดเบิก
อืม
เราบอกว่าอัน
ทรัพย์กับทีมงาน
แตะกอนบ่รู้จักซ่องเพิ่นลืม
ครับ อ๋อครับผม
โอ
โอ้
ครับผม้
อืม อ๋อคิดฮอดทางแอดไลน์
บัดนี้เพิ่นได้ยินว่าน้องโบว่า เมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ
เลยจื่อซ่องได้เลยมาบอกลูกสาว
กดให้
อืม
ชื่อโบคือกันล่ะ
ม
เขา
อืม
อืม
กดให้ก็เลย
โอ้ก็เลยเห็นช่อง
อ๋อ
อัน
นะครับเนาะ
อืม
ยายเว้าสู่ฟังอยู่ว่าเข้ามาจักงวดละค่ะ
สองสามงวด
บ่หันนี้
งวดนั้น
อ๋อ
ได้ 14ตัวเดียวบ่พ่อ
มันบ่ ซื้อ14ว่าเสี่ยวได้หลายตัวเขาเจ้าก็บ่ให้ให้34
อืม
ให้อัน10ตัว
โอ
โอ
อืม้
ครับผม
ถือแก๊กบาทบ่หันนี่14
15ตัว
โอ้โธ่
โอ้ได้
โอ้15,000
อืม
โอ้ 10 15,000
อืม 15ใบ
15ใบ
อืมครับผม
ซื้อเลขอันนี้ดอกบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่
อืม
ครับผมซื้อ
อ้าว อืม
อ่า
ค่ะบัดนี้พ่ออันคือว่ามี94มาแจมได้94นำบ่
เป็น
มามีเด้
บ่
94ได้แต่94นี่ ก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อ
โอ
โอ้บ่ได้ซื้อ
้
โอ้ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้
โอ้
ได้มาจังไดค่ะ94คือบ่ซื้อ
เอาก็อยู่ในนี่ล่ะเฮ็ด
ในสูตรนี่แหละครับพ่อ
อ๋อมันอยู่ในสูตรพ่อนี่ครับ
สูตรจังซี่แหละนี่
อืม
พ่อบ่ฝันบ่
พอฝันมาหยังดีบ่
สูตรอย่างเดียว ปาด
อืม
ยังซื้อว่าบางหันยัง ก็บ่มักปานใดดอก94 ก็จัง
อืม
ค่ะ
มามีอยู่
อืม
ครับ
ตัวมักคักมัน14
โอ
อืม
้
โอ้
โอ้ มักถือโตแต่พ่อ
มักโถ
ซื้อบ่
คือบ่โทรบอกไวๆกว่านี้แน่
กลับซ้ำเด้
โอ้ซื้อบ่กลับซ้ำสาธุ
ครับ 14ตรงๆเลยนะพ่อ
อืม
สร้างพ่อไว้บ่ฮู้ยินแน่เนาะบ่เนาะ
โอ้ยคันบ่ได้ยินว่าหันเนี่ยหวย
เสร็จเลย
เสร็จเลย
อืม
บ่ได้มาว่าหัน
ซื้อ แบบว่า ผู้เขาขายเอาคือซื้อเลขตัวเดียว
ไม่ได้มานาน
คือบ่กลับ
อือ คือบ่กลับพร้อมโอ้โธ่
คือว่าบนบ่ล่างแหน่
ครับ
เห็นยายว่าได้เงินสดแปะ20,000
อืม
ได้10 บาท
อืม
ประมาณ
คือเรามาอยู่แต่ว่าพ่อปิดบ้านก็เลยไม่กล้าเข้ามา
อืมอืมอืม
โอ้นึกว่าพ่อบ่อยู่ค่ะพ่อจะ
มาดูอยู่
ครับ
ปิดหน้าบ้านไว้นะ
ปิดไว้หั่นซุเที่ยแต่ว่า
ครับ
แล้วก็เอิ้นก็บ่มีไผตอบ
บ่ได้ปิดกุญแจดอก
โอ
อื้ ม
ดึงสูตรไว้ซื่อ
โอ
กันห้มูกันหมามันเข้ามาเหี่ยวใส่
ครับผม อ
โอ้ก็เลยืบ่กล้าเข้ามา
ม
อ
บ่หันก็ตัดืสินใจอยู่เด้เอ้า
ม
อืม
รูดพักตูโลดว่าซั่นเพราะว่าได้นัดกันไว้แต่เช้าเนาะ
ครับ
ก็เลยกล้าเปิดเข้ามา
อืม
อืม
อันคือจังบ่มีไผอยู่นี่ค่ะมาแต่ละเทื่อ
ครับ
บ้านดูอยู่เด้พ่อแต่บ้านเดียวมาคือจังล็อกบ้านไง
บ่เห็นจักเที่ย
อืม
ค่ะเอาบาดนี้อยากเห็นสูตรพ่อเขียนใส่กระดาษใหญ่ๆให้ลูกแน่นี่
พ่ อเขียนตัวใหญ่ๆให้หน่อยได้ไหมครับพ่อ
เขียนตัวใหญ่ๆใส่นี่เลย
เขียนสูตร
ไม่เขียนตัวเลขนี่ครับ
เขียนลงไปโลดนี่
เขียนตัวเลขด้วยเนาะ
ครับเขียนตัวใหญ่ๆครับผมเอาตัวใหญ่ๆเลยนะพ่อ
ตัวใหญ่ติ
ครับผม เอออย่างนั้นนะพ่อ
อ๋อจังสิเดียวเห็น
อันนี้6หรือ5ครับพ่อนะ
5 5 8 5 9เอาร่วมโหลดบนล่างโหลด
เลขห้าบ่
ครับผม
ค่ะร่วมแล้วก็
ครับผม
บ่ต้องแยก
เน้น
ครับ
แยกบ่ได้ นี่ 7 3อันนี้กับ
73 37
เท่านี้แล้วอ่ะ
เท่านี้
หืม
ก็เพิ่มอีกก็เพิ่มตัวนี้
8นั่นค่ะ
8 3
83บาดนี้มีตัวเน้นบ่ค่ะ
เน้นตัวนี้
58
58 กับ59
กับ 59
อืมเอาแล้วหลายๆตัวนั้นคืออะไรครับพ่อ นั่นเนี่ย
ตัวเดียวกันแหละครับเพราะเขียนไป มันล่ำมาจ้าไปทั่ว
ก็มี03ด้วย
03ก็มี เอาไว้บ่
เขียนหมดนะพ่อ
เอาให้เต็มเลยครับพ่อ
เดี
เต็มสูตรแล้วก็เน้นเอา
เอาเต็มสูตรพ่อละครับ
03เอาเต็มสูตรมันหลายดีล่ะ
ครับเดี๋ยวพ่อค่อยเน้นเอาครับผม
พ่อก็จังเน้นคือวงกลมไว้อะค่ะ
ก็ตัวเดียวนี่ ได้พูดตัวเดียว ยังแต่
อืม
48ตัว
ครับ
เนี่ยตัวนึง
โอ
คือเต็มสูตร
้
หมดละ
นี่คือเต็มสูตรแล้วนะพ่อเนาะ
แต่ว่าเน้นนะ
เต็มสูตรเลยล่ะ
58กลับบ่พ่อ
58 59
58 59
วันหันเดี๋ยวแต่สิครับ
อืม
อืม
แล้วแต่สิกลับ เอาแต่สุเทียมันสิออกตัวกลับบ่ค่ะหรือออกเป๊ะ
มันก็ บางเที่ยมันก็มี บางเที่ยก็บ่มีแหละ
ครับ
ส่วนมากก็ตรงๆไปโลด
เขียนเบอร์โทรใส่นำแน่พ่อ
ห้อยเบอร์โทรมันจำบ่ได้ เอานำแม่
อืม
แม่ท้องเอาเบอร์โทรมาให้นำแน่ค่ะ
ครับ
หรอกง่ายหรอก้
โอ
เก็บซะก่อน
ครับ
เดี๋ยวเขาก็เอามาให้ครับแม่
ถือกหลายเนาะ
อืม
ว่าถ้าถือ
อืม
ครับผมขอให้ถูกเนาะ
ครับ เออ
<laughs>
<laughs> อืม
อืม
ครับอันนี้ก็เป็นสูตรปลดหนี้พ่อสมหมาย
สุด
เอออันนี้เอาไปเบิ่งก่อน
นะครับเนาะ ครับ
อืม
แต่ที่เรารู้ว่า3 งวดติดแล้ว
เออสามงวดละสี่งวด
แล้ว
อืม
แรกแล้วอีก 20,000
นี่เด้อเบอร์
อืม
อืมอืม
งวดนึงเดี๋ยวนี้แหละว่าให้ได้เงิน
เป็นเลขสูตรคำนวณเนาะพ่อเนาะ
อืม
แล้วก็บอกเลยผู้ใหญ่หรอก็คือเก่าหั่นละอ้าย
ครับ โอ้ครับผม
ก็คือมาเรื่อยๆก็บางงวดสองงวดก็คือเก่า
อื
คัน
ม
คันเฮาเฮ็ดแล้วไปซื้อจังซี้
ครับ
อืม
ไปเบิ่งได้ก่อนเนี่ย
ครับ
อืม
โอ้ยตัวนี้เต็มได้เท่านั้นเท่านี้ตัวได้สามตัวสี่ตัว
เออ อืม
มัน
อืม
เฮาสิอยากซื้อก็
ให้แต่บ่ให้หลาย
ครับ
บ่อยาก
อืมครับผม
บ้านเฮามันเป็นชั้นบ้านนอก
2,000 3,000
โอ
คือในเฮียนเขา
อืม
้
เจ้าก็เฮ็ดเขาเจ้าก็เบิ่งเป็นคือกัน
ครับ
อืม
ซื้อตัวนี้แล้วสัก50ตัวนั่นนี่
อืม
ไปเบิ่งใบของเจ้าของพูดของเจ้าของจะเต็มบ่เต็มดอกข้างล่างว่าเต็มโอ้ย
อืม
ครับผม
บ่ได้ดอก ร่างนั้น
น้ำก็บ่มีหั่นเดียว
ไปหา
อ๋อไม่เป็นไรครับแม่
อืมบ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังแม่ลูกกินมาแล้วตัว
อืม
อืม อยากจะได้หยังบ่
อัน
<laughs> ครับ
มีหยังหอมบ่
อืม
ขายยังไง
อืมขายยังไงกูก็บ่เอาเงินหรอก
อุ้ยเอา
ไล่หลายมันสาม
หอมไป
ครับ
โอ้ไม่หลายหรอกพ่อ
คู่จังซี่เด้อ
อืม
แล้วก็
พ่อไหวแกไปกลับเฉยๆมันก็เลยดูหลาย
เออไปกลับเบิ่งอะนะก็เลยส่งหลายซื่อดอกแต่ว่าที่จริงแล้ว
มีอันนั้นบ่ บักเขีย สุก
มันก็บ่มีหลายนี่มันก็มีเน้น 58 59ของพ่อเนาะ
บักเขียสุก
เออ
แล้วก็ปลา
อืม ไม่
แล้วก็มี
ทูอีกตัว
หลายหรอกพ่อ
มีที่สองครับ
42 ครับมีแค่นี้ครับแต่ว่าอันซุมนี้มันเป็นหลัก
เป็นจักบาท
ซื่อๆครับ
สัตว์ตกเตรียมไว้สิ
ปลา
อืม
นี่ใส่อยู่
ทูเข่ง
กับแกม
กุญแจ
จักบาท
ไว้อืม
ปลาทู
โอ้ยมันมีเกี่ยวใหญ่ๆนี้ตัวซ้ำตัวมันย่างไปเบิ่งก่อน
อยู่หลังอันนั่นเออ
อันของพ่อนี่ส่วนหลายเนาะพ่อเนาะ
อืม
ของพ่อนี่สิได้มา3งวดแล้วเนาะพ่อ งวดนี้เป็นงวดที่4บ่พ่อยังไง
งวดที่สี่งวดนี้
โอ้งวดที่
สามงวดสิบ
4 ครับ
นั่นล่ะ14ล่ะ
อืม 14 นี่14นี่
ที่สาม มันได้มันเข้ามาแต่งวด07
โอ้เขาแต่07
ก็มาก็มา05บ่
ครับ
05ก็หาซื้อก็บ่ได้
โอ้ อืม
ซื้อลอตเตอรี่ก็บ่มี
ลอตเตอรี่ครับเบิด
เออ
อีหยังก็เบิด
ถามเจ้าแล้วก็โอ้ยเบิดแล้วพ่อ
โอ้แม่นแม่นแม่นอยู่ครับ
เอ้ยบ่ได้จักใบ
เออมัน แต่ว่าอัน14นี่มันบ่ดังมากก็เลยซื้อได้เห็นบ่พ่อ
เออตัวนี้
อืม
บ่ดัง
ก็ลอตเตอรี่ก็ขายมีขายหลายเด้
มีขายตัวนี้
ครับแม่นอยู่ดอกระหว่างผมไปอันยามผมเรียนไปผมหาซื้อบ่ได้ผมก็เลยได้แค่ สองคู่
เออ
เออได้สองชุดลอตเตอรี่สองชุด14
นั่นแหละ
อืม ก็ ลืมพร้อม อืม
ใส่ เออเดี๋ยวสัมภาษณ์ยายสักคลิป
อืม
แม่นก็
ถูกหวยซื้องัวทั้ง240,000นะครับ
โอ
ไปล่ะ
้
ใครของใคร
ก็ว่า
เอา
ปะโ
จั่งซั้น
ไปซื้อซ้ำนั่นก็เงินถือเลขแล้วลูก
ถเงินถือเลขเนี่ย
<laughs> จะสิเห็นได้สั่นเอาไว้มันก็เบิดตัว
โอ้ เอาซื้อหลายปานใดก็
ขอเนี่ยดู
240,000
โอ้
ถือยังงัวจักตัวแม่
อ๋อ
แปดตัว
งัว8ตัว 240,000ป๊
ฮะ
มันหัวใหญ่
าดโธ่ งัวใหญ่ อืม
ว่าเงินถือเลขนี่บ่ค่ะ
ก็เงินถือเลขแล้วลูกเก็บไว้ที่นั่นที่นี่แหละเนาะ
อืม อ๋อ
สิอันมันบ่ถือเที่ยเดียวดอกมันถือหลายเที่ยเฮาก็เก็บไว้
อ๋อ
สิเฮ็ดจั่งใดสั่นใช้บ่เป็น
ครับผม
ใส่ข้อ
ดอกแม่
แต่ว่า
ยายเนี่ย
ก็หาใช้อยู่
ผู้ใดถูกเลขก็ว่าข้อยยังบ่ทันเข้าใจ
ขออนุญาตได้ยายอันหนีบข้อเนี่ย
จ้าลูกเฮ็ดโลด <laughs> ยังเกี่ยวหมากก็บ่ทันได้นั่นอยู่
มันเปิดเสียงหรือบ่หัน โอ้ยายเกี่ยวมาก
แม่โทษโทษโทษ
เป็นแฟนของคุณพ่อสมหมาย
พากันไปทำวัดของเขามาซะแล้วก็เลยมาเฮ็ดอีหยัง
โอ้ยบ่ได้ไปวัด
อืม
อัน
ไปบ่ได้นอนพระ
พระติดโควิดก็เลยบ่ไป
ซื้องัวหลายผู้ใดก็ค่ะลูกถามเนี่ย
240,000 240,000 เก็บไว้หลายงวดแล้วล่ะแม่น
เงินถือ เงินถือเลขบ่
ซื้อเลขนี่บอกแม่
แม่น
ถือเลข
ถูกเลข
คือบ่โทรเอิ้นลูกแน
เอาก็ยัง่ว่าค้นหาเบอร์โทรหมู่บ้านนี่ก็จึงค่อยได้โทรหาไอ้น้องโบ
เจ้โอ้
อูหาเบอร์อันทาง
อืมครับผม
ตัว
ช่องบ่บ่
หาเห็นแล้วดิอีหล่าเบิ่งให้แม่เป็นหยังอยู่หั่นของก็เห็นมื้อนี้
อืม
ยายเลยรวยผู้เดียวทางช่องเลยบ่ได้รวยนำซ้ำ
อืม โอ้เนาะเสียดายเนาะเสียดายเนาะครับ
อย่าหวงต่อมันว่านเศร้าขายง่ายดอก
อัน เออเอาอันซื้อ
เขา
ของใคร
ใช่ครับ
แล้วไผ่ถูกหวยครับซื้องัว
เออ
จักละวะ
เอา เอาไม่ได้อยู่ด้วยกันเมื่อนี้
เออ อืมอันนี้คือเป็นสูต
แม่นละว่าอิหยัง
รปลดหนี้ของคุณพ่อสมหมายเนาะครับเนาะ อืมอืม
ยังว่าซะเบิ่งเรียนในคลิปในหยังหั่นเนาะ
ครับ
เบิ่งซุมพระอัน40พระออกแล้วบ่ มาถือเบิดสวย
อืมเนาะ ครับอันนี้ก็เป็นเลข เพิ่นว่าเอิ้นว่าหวยสูตรปลดหนี้ของคุณพ่อสมหมายเนาะครับเนาะ คือหลักมันสิลงมาจังซี่นะครับเด้อแต่ว่าตัดแล้วสิมีอยู่58 59คือพ่อเน้นไว้เนาะครับเนาะ58แล้วก็59ก็ที่พ่อไว้กลับให้พร้อมเด้อครับเด้อปฏิว่าโอ้ยคือบ่กลับให้แน่ปฏิว่าอีกเนาะครับเนาะ ก็เลยว่ากลับให้พร้อมนะครับคันมักกลับก็กลับตามพ่อไสวนะครับแล้วก็42ตัวเน้นมาเนาะครับเนาะอีกตัวหนึงขีดเส้นใต้ สีแดง 42 ครับ FC ครับ ก็ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางเนาะครับเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีหยังแค่อย่างครับ FC ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ FC ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับพ่อไสวในเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์ไว้ครับ FC ครับแชร์ไว้หลายๆนะครับเนาะแชร์ไปไกลๆ แชร์ให้หลายๆนะครับเนาะ FC ครับ แชร์ไปโหลดครับ FC ครับสิได้บุญนำกันหลายๆการแชร์คือการทำบุญอีกอย่างหนึ่งคือกันครับ FC ครับเอาบัดนี้ก็สิได้ขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ FC ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ